สบายเด้อ อร่อยมาก So thank you so much. ขอบคุณครับ So delicious, so delicious, so wonderful. What is this? Squid, squid. You mean octopus for me?
Squid with basil.
Oh my God.
The first time I make basil with squid.
First time.
Yeah, the first time. You remember I cook pork and chicken with basil.
Yeah.
But I never cook squid or shrimp or seafood with basil.
Oh my gosh.
ยายมองก็บอกเพิ่นว่า จำได้บ่ ข้อยบ่เคยเฮ็ดผัดกะเพราปลาหมึก หรือผัดกะเพราทะเล หรือผัดกะเพรากุ้งให้เจ้ากิน ข้อยเฮ็ดแต่ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราหมูให้กิน นี่เทื่อแรก
It's excellent.
The first time.
Excellent.
I cook.
It's excellent. It's สบายเด้อ อร่อยมาก Spicy.
Spicy. Yeah, spicy. You don't eat chili.
No, no.
Roger. เผ็ดเพิ่นว่า อันยายมองใส่พริกหยวกนำจ้ะพี่น้อง You don't eat chili, I eat, Roger. You do like เนี่ย
You don't eat these?
No, I take for smell so good.
No.
I eat, but you cannot. What you think about this? Burn.
Acid reflux.
เพิ่นเป็นกรดไหลย้อน พ่อใหญ่โรเจอร์ลาวเป็นกรดไหลย้อน ยายมองบ่อยากให้กินเผ็ดหลายจ้ะพี่น้อง ยายมองก็บอกเพิ่นว่ายายมองใส่พริกหยวกเพื่อให้มันหอม แต่ว่ายายมองสิกินเอง เพราะว่าบ่อยากให้ลาวกินพริกหยวกมันเผ็ด Egg. You eat with egg. ยายมองก็ผัดกะเพราปลาหมึก แล้วก็อันดาวไข่จ้ะพี่น้อง ไข่ดาวสิเป็นจั่งซี้ เพราะว่ายายมองใส่น้ำมันบักพร้าว ใส่น้ำมันน้อยๆ เนาะ ก็สิบ่เป็นหน่วยๆ คือที่เฮาดาวใส่น้ำมันปาล์มเนาะจ้ะพี่น้อง กินง่ายๆ มื้อนี้พ่อใหญ่โรเจอร์มีสอนแต่เช้าสามคลาส You teach three class.
Teach four. You.
<laughs>
You say things sometimes that are incorrect, but they sound so sweet. You sound something so nice. I don't correct because I like it, you know, because I understand what you're saying.
Earlier today you said, what did you say? <laughs> You said,
I say, "Oh, Roger, you look good. You look so good. Your body when you
You said something.
get ready,
You said something.
Go to exercise."
Good better. You said good better,
Good better.
And that's so sweet. It's not correct, but sweet, okay? Good better, good better. You look better. You look good. You know, good better is not correct, but it sounds so nice. That's why I don't correct you sometimes, because it sounds sweet, and I like it. I understand. So, but that's our fourth lesson today. Not good better. You look marvelous. <laughs> Amazing.
<laughs>
My handsome husband.
อัน ยายมองก็บอกเพิ่นว่า เวลายายมองเว้าภาษาอังกฤษผิดน่ะ ให้แก้ไขแหน่ เพิ่นว่า เพิ่นสิบ่ค่อยแก้ไข เพราะว่าเว้าไปโลดมันน่ารักดี ยายมองเว้าประโยคใดมันก็น่ารัก ถึงสิบ่ถูกต้อง 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเป็นคำเว้าที่คนที่บ่เคยเว้าภาษาอังกฤษเลยในชีวิตน่ะ มาสื่อสารกับเราอะ มันก็เป็นอิหยังที่เว้าน่ารักน่ารัก มันก็สิ ถ้าเปรียบเทียบก็สิคล้ายๆว่า ถ้าแม่นคนต่างชาติมาเว้าภาษาลาว ภาษาไทยบ้านเฮานี่แหละเนาะ เขาเว้าผิดๆถูกๆแหน่ เว้าสลับกันแหน่ มันก็เป็นอิหยังที่น่ารักเนาะจ้ะพี่น้อง Third spoon.
Yes.
ยายมองสิหาช้อนกลางใหม่อยู่จ้ะพี่น้อง นี่เป็นช้อนเฮ็ดกับข้าว ซึ่งก็บ่จักบาทดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองเป็นประเภทที่ว่ามีอิหยังก็ใส่ไป เพราะว่าเฮาก็เนาะ คนอยู่บ้านนอกอะ เฮาบ่ได้ว่าแม่นว่าสิเอาไปใช้ในการรับแขกเนาะ เฮากินข้าวกันสองคนเนี่ย เฮาก็มีอุปกรณ์อิหยัง มีถ้วยจานอิหยัง ก็ง่ายๆจ้ะพี่น้อง อย่างมีถ้วย มีจาน มีอิหยังที่ไปซื้อนั่นซื้อนี่เขาแถมมา ยายมองก็เอามาใช้จ้ะพี่น้อง ยายมองสิบ่ซื้อพร่ำเพรื่อ ยายมองบ่มักเก็บของไว้ให้ฝุ่นจับเนาะ
แซ่บหลายเด้อ อร่อยมาก So thank you so much. ขอบคุณครับ So delicious, so delicious, so wonderful. Thank you so much. Thank you so much. I'm enjoying it.